ด้วย ทีนี้ที่มาวันนี้เราอยากรวมถึงเพื่อนๆของดิฉันเนี่ยและชูป้ายนี้เพื่อที่จะรณรงค์ให้พรรคเนี่ย ต่อต้านสงคราม เพราะเรามองว่าสงครามนี้มันจะยืดเยื้อ เพราะว่าในแถลงการณ์ของพรรคเนี่ยไม่ชัดเจนเพียงพอ และไม่ได้ฟันธงว่าเราไม่ต้องการสงคราม และเราอยากจะให้พรรคเนี่ยได้เห็นเล็งเห็นถึงสถานการณ์เพราะภารกิจของการเมืองในตอนของของพรรคตอนตอนนี้ นอกเหนือจากที่จะ วางรถแมพในการหาเสียง แต่ต้องเข้าใจต้องดูว่าปัญหาการเมืองที่เกิดขึ้นตอนนี้ คืออะไรบรรยากาศมันตึงเครียด แล้ววันนี้มีทหารเสียชีวิตนะคะหลับล่างอีกสี่คน ทำไมมันเกิดขึ้นแบบนั้นทำไมพรรคไม่แสดงจุดยืนที่มัน คุณมีสหคุณมีสมาชิกเป็นเป็นแสนน่ะทำไมไม่ร่วมกันที่จะระดมคนแล้วก็ออกมาต่อต้านสงครามเพราะมันยืดเยื้อ พวกเรามาจากคนธรรมดาพวกเราเป็นชนชั้นล่างเราเข้าใจหัวอกเลยของคนธรรมดาของคนที่อยู่ชายแดนในตอนนี้ที่เขา
ครับ
ต้องลำบากสองแสนคนทำไมเราปล่อยให้กองทัพทำแบบนั้นทำไมเราไม่ใช้กลไกเจรจาที่มีอยู่ทำไมไม่ผลักดันให้มันถึงที่สุด และทีนี้เนี่ย จริงๆในตอนนี้คือที่มาขอโทษเนี่ย ดิฉันนึกว่ามาขอโทษที่เลือกอนุทินนะคะ แต่ว่าเป็นการขอโทษที่คุณบอกว่าไม่ ไม่สามารถที่จะผลักดันรัฐธรรมนูญแต่ณขณะนี้คุณจะไปต่อรองอะไรกับรัฐธรรมนูญการเมืองในที่การเมืองที่ดีในรัฐธรรมนูญได้เพราะการเมืองที่ในตอนนี้มันก็มาจากตัวแปรของคุณด้วย คุณเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งเหมือนกัน และเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยที่คุณพยายามบอกว่าเราต้องการเป็นรัฐบาลเราก็ไม่รู้นะว่าคุณเนี่ยมี target กลุ่มเป้าหมายใครบ้างฝ่ายชาตินิยมด้วยไหมเราตั้งข้อคำถามตรงนี้ว่า target ในการหาคะแนนเสียงของคุณเนี่ย คือใครบ้าง คุณต้องการคะแนนเสียงจากพวกชาตินิยมด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นความเป็นต้องการพูดตรงๆเพราะว่าเราไม่ต้องการพูดอะไรที่มันใช้ศัพท์หรูๆการเมืองหรูๆฉากทัศน์นู่นนี่นั่นแต่ฉากทัศน์ของคุณในในตอนนี้คืออะไรเพราะว่าคนมันเสียชีวิต นะคะ ฉันต้องการโหวตพรรคต่อไปแต่ฉันต้องการกดดันให้พรรคมีการเมืองที่ดีกว่านี้ มีการเมืองที่เห็นทันเห็นเท่าทันเห็นรู้เท่าทันอนุทิน ด้วย ว่าเขาเป็นใครยังไงนะคะสี่แค่สองสามเดือนที่เขามาเนี่ยมันมีปัญหามากมาย ใช่ไหมคะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าการเมืองไทยตอนนี้มันมันแย่ลงและแย่ลงเศรษฐกิจก็แย่ลงปัญหาน้ำท่วมก็แย่คนเสียชีวิต นะคะ
ใจเย็นครับ ใจใจเย็นนะใจเย็นนะ
ทำไมไม่ฟังไม่ฟัง voter คนนี้บ้างนะทำไมต้องรอฟังแต่คำชมโดย
ใจเย็นครับใจเย็นนะ นะเรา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 เคารพกันนะครับ ต่อเลยครับ
เราฟังคำชมไม่ได้นะคะ เราจึงขอให้พรรคมีจุดยืนเรื่องนี้ในการรณรงค์ในอนาคต เราไม่ต้องการสงครามที่ยืดยืดเยื้อและเราไม่ต้องปกป้องชีวิตคน เราไม่ได้ทำร้ายใคร
ครับ ครับ
นึกออกไหม
ใจเย็นครับเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับแล้วก็ผมว่าผมผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับที่ที่ทุกๆคนสามารถพูดที่ในความเห็นที่ตรงไปตรงมาได้นะครับเรายินดีเสมอเชิญครับนะผมขอผมผมขอความกรุณานะครับ
และนี่คือความคาดหวังของเราเพราะว่าเราอยู่ในการเมืองที่แย่ คุณไม่ได้รู้สึกว่าเราอะทำงานหาเช้ากินค่ำ
ครับ
นะคะ คุณต้องรู้สึกและคุณก็ต้อง
เชิญผมขอผมขอความกรุณาจริงๆครับพี่ต่อเลยครับ
เรามาที่นี่เพราะว่าเราต้องการจะเลือกพรรคประชาชนด้วยเหมือนกันในอนาคตเราถึงอยากให้คุณ
ครับ
ทำการเมืองให้มันดีขึ้นนะคะ
ครับผม อ่ะนะฮะ
และคุณ
ครับ ผมก็เข้าใจเขาเข้าใจแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับก็ ผมผมผมขอความกรุณาอย่างนี้ครับเพราะว่าเราจัดเวทีนี้เราอยากจะรับฟังทั้งความคิดเห็นที่แตกต่างกันจริงๆ